หม้อน้ำโตโยต้า revo ครับหม้อน้ำโตโยต้า revo นี่ครับ ก็มีคำถามถามเล่นๆนะครับ หม้อน้ำควรจะเปลี่ยน ทุกกี่กิโลหรือกี่ปีเอา จะเอาปีหรือกิโลนะครับ หนึ่งแสนโลสองแสนโลสามแสนโลหรือล้านโลนะ นะครับถ้าดูจากสภาพภายนอกเหมือนเดิม หม้อน้ำพวกนี้จะมี O-ring นะครับ O-ring นี้จะอยู่ตรงนี้ถ้า O-ring รั่วก็จบเหมือนกันเกมเหมือนกันนะครับ นะถ้าพวกคออะไรต่างๆมันแตกก็เกมเหมือนกันนะครับพวกนี้ บ้างก็ไปเปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียม ถ้าไม่เปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียมเราจะเปลี่ยนหม้อน้ำเดิมจากโรงงานโตโยต้าราคามาแล้วครับผม ราคาหม้อน้ำเบิกแท้ของศูนย์โตโยต้า หกหมื่นเอ้ยไม่ใช่โทษทีตกใจหกพันห้าร้อยห้าสิบครับ ยังไม่แวตครับ หกพันห้าร้อยห้าสิบยังไม่แวต อ่าถามมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับราคาหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ